อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับ กับข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน เช่นเดิมครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ซึ่งเตะเมื่อคืนที่ผ่านมา สอง คู่นะครับ โดยคู่แรกทีมขวัญใจมหาชนชาวไทยอย่างทีมชาติอังกฤษ เฉือนเอาชนะทีมชาติเช็กไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ จากประตูชัยของราฮิมสเตอร์ลิงนาที สิบสอง สำหรับเกมนี้ครับ สองนักเตะจากทัพปีศาจแดงก็คือลุคชอและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ลงสนามให้กับทีมชาติอังกฤษครบ เก้าสิบ นาทีเต็มทั้งสองคน ด้วยผลงานของลุคชอนะครับ จ่ายบอลแม่นยำ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สัมผัสบอลทั้งสิ้น หกสิบแปด ครั้ง แย่งบอลสำเร็จ เจ็ด ครั้ง วางบอลยาวแม่นยำ สาม ครั้ง จากทั้งหมด สี่ ครั้ง สร้างโอกาสให้ทีม สอง ครั้ง เคลียร์บอล สอง ครั้ง สร้างโอกาสสำคัญให้กับทีม หนึ่ง ครั้ง และที่สำคัญเลยก็คือไม่มีนักเตะของทีมชาติเช็กสามารถเลี้ยงบอลผ่านเขาได้แม้แต่ครั้งเดียว ส่วนทางด้านผลงานของแฮร์รี่แม็กไกวร์ ณ ตอนนี้เว็บรวบรวมสถิตินะครับยังไม่ได้ลงผลงานของแฮร์รี่แม็กไกวร์ในเกมกับทีมชาติเช็กนะครับ ส่วนคู่ต่อไปครับ ทีมชาติโครเอเชียเอาชนะทีมชาติสกอตแลนด์ สาม ประตูต่อหนึ่งโดยเกมนี้โครเอเชียขึ้นนำก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์จากนิโคล่าวาลาซิสนาที สิบเจ็ด แต่สกอตแลนด์ก็ตีเสมอได้ในช่วงท้ายครึ่งแรกจากคาร่าแม็กเกรเกอร์นาที สี่สิบสอง อย่างไรก็ตามครับในช่วงครึ่งหลังโครเอเชียก็ยิงทีเดียว สอง ประตูรวดจากลูก้าโมดริชนาที หกสิบสอง และก็อีวานเปเลซิสนาที เจ็ดสิบเจ็ด ส่วนนักเตะจากทัพปีศาจแดงอย่างสกอตแม็กโทมิเน่ก็ลงสนามครบ เก้าสิบ นาทีเต็มให้กับทีมชาติสกอตแลนด์นะครับ โดยลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ทำให้สรุปตารางคะแนนของกลุ่มดีครับ ทีมชาติอังกฤษเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสายมี เจ็ด แต้มจาก สาม นัดนะครับ ที่สองเป็นโครเอเชียมี สี่ แต้มเท่ากับเช็กที่อยู่ที่สาม แต่โครเอเชียเข้ารอบเป็นที่สองด้วยกฎประตูได้เสียครับ แต่เช็กถึงแม้ว่าจะจบที่สามของกลุ่มนะครับ แต่เมื่อดูจากมินิลีกแล้ว เช็กก็ยังดีพอจะผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายด้วยเช่นกัน เรามาต่อกันที่ข่าวทั่วไปของทัพปีศาจแดงกันบ้างนะครับ วันนี้ทางเว็บไซต์สโมสรได้ออกมาประกาศเกมในช่วงพรีซีซั่นออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับซีซั่นต่อไป โดยตารางแข่งช่วงพรีซีซั่นของทัพปีศาจแดงจะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ แมตช์นะครับ โดยเกมแรกจะเป็นการบุกไปเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้ที่ไพรปาร์คนะครับวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กรกฎาคม เวลา สิบสาม นาฬิกา เกมที่สอง บุกไปเยือน ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ที่สนามคียานปรินซ์ฟาวเดชั่นสเตเดียมวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเวลา สิบห้า นาฬิกา เกมอุ่นเครื่องนัดที่สาม เป็นการเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทีมเบรนท์ฟอร์ดซึ่งเป็นทีมน้องใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ด้วยนะครับ โดยจะลงแข่งวันพุธที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเวลา สองทุ่มตรง ส่วนเกมสุดท้ายครับจะเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตันวันเสาร์ที่ เจ็ด สิงหาคมเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา โดยเวลาแข่งของแต่ละคู่ที่ผมได้รายงานไปนั้นเป็นเวลาแข่งของทางฝั่งประเทศอังกฤษนะครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับเลสแพรรี่ซึ่งเป็นผู้ดูแลการปล่อยนักเตะยืมตัวของทีมอะคาเดมี่นะครับได้ออกมาระบุว่าณปัจจุบันมีสโมสรมากกว่า หกสิบ สโมสรที่แสดงความสนใจจะดึงตัวดาวรุ่งจากทัพปีศาจแดงไปร่วมทัพในรูปแบบสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทางเลสแพรรี่ได้เผยกับทางเว็บไซต์สโมสรถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า ในช่วงซัมเมอร์นี้การยืมตัวนักเตะจะเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากสำหรับหลายๆสโมสรด้วยความจำเป็นทางด้านการเงินเป็นหลักเลยล่ะ วิธีที่ดีที่สุดคือการได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรที่แสดงความสนใจเข้ามาแล้วเราค่อยมานั่งคัดกรองดูว่าสโมสรเหล่านั้นจะเหมาะสมกับนักเตะดาวรุ่งของเราคนไหนบ้างสำหรับแต่ละคนแต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปหรอกนะบางครั้งนักเตะอาจจะมีสโมสรให้ความสนใจแค่เพียงสโมสรเดียวเท่านั้น และหลังจากนั้นเราก็ต้องมานั่งตัดสินใจกันว่าจะเอาหรือไม่มันดีหรือไม่ดีแต่มันก็เป็นงานที่ยุ่งมากๆเลยนะเพราะอย่างตอนนี้ก็มีมากกว่าถึงหกสิบสโมสรที่ติดต่อเราเข้ามาเพื่อสอบถามถึงนักเตะหลายๆคนและถ้านับในปัจจุบันมันอาจจะมากกว่าหกสิบสโมสรแล้วด้วยซ้ำนั่นแหละคือหน้าที่ของเรานับตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม และในช่วงซัมเมอร์นี้สิ่งที่ทำให้มันซับซ้อนมากขึ้นไปอีกก็เพราะว่านักเตะจากทีมชุดใหญ่หลายๆคนน่าจะต้องพักนานกว่าเดิมเพราะว่าต้องลงแข่งรายการฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่าจะเป็นโกปาอเมริกาที่ลงแข่งณตอนนี้ทำให้ผู้จัดการทีมและก็รวมไปถึงสตาฟของทีมชุดใหญ่ต้องเข้ามาคัดนักเตะจากทีมดาวรุ่งบางคนไปร่วมทีมในช่วงพรีซีซั่น ส่วนสำหรับเรื่องการปล่อยยืมตัวนั้นตอนนี้มีนักเตะดาวรุ่งบางคนได้รับความสนใจจาก ห้า หรือว่า หก สโมสรแต่มันก็มีอยู่บางคนนะที่ได้รับความสนใจมากกว่า ยี่สิบ สโมสรเลยล่ะ เรามาต่อที่ข่าวซื้อขายของทัพปีศาจแดงกันบ้างนะครับ โดยเริ่มกันที่รายแรกนะครับเป็นดีลของเซร์คิโอ รามอสวันนี้ทางเดียริโออาร์สื่อของสเปนออกมาระบุว่ารามอสมองแมนยูไนเต็ดเป็นตัวเลือกลำดับแรกหากว่าจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งก็มีการระบุเพิ่มเติมว่าเจ้าตัวให้ความสำคัญกับแมนยูไนเต็ดมากกว่าจะเป็นคู่แข่งร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากที่เจ้าตัวก็ติดตามสโมสรมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วและก็ลากยาวมาจนถึงรุ่นของเขา ทว่าอย่างไรก็ตามครับก็ยังมีข่าวอีกกระแสที่ออกมาระบุว่าทัพปีศาจแดงอาจจะไม่สนใจดึงตัวรามอสมาร่วมทัพหลังจากที่เคยผิดหวังอย่างแรงมาแล้วเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบห้า นอกจากนี้ครับทางสื่อของอิตาลีก็ยังมีการระบุด้วยนะครับว่าโชเซ่ มูรินโญ่ซึ่งปัจจุบันเป็นกุนซือของทีมโรม่าก็ให้ลองไปใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายที่กรุงโรมด้วยเช่นกัน เรามาที่ข่าวต่อไปจากทางแพทริกเบอร์เกอร์ซึ่งเป็นหัวหน้านักข่าวของทางสปอร์ตวันนะครับออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดก็ได้เล็งไปที่คิงส์เล่โกมันเช่นกันแต่ทว่าจะเป็นแค่ดีลสำรองเท่านั้นหากว่าวืดได้ตัวเจดอนซานโช แถมทางแพทริกเบเกอร์ก็ยังได้ระบุไว้ในรายการ Stretford Paddock นะครับ ซึ่งเขาก็เผยว่าณตอนนี้แมนยูไนเต็ดก็มีการพูดคุยกับตัวแทนของคิงส์เลย์โกมันไปบ้างแล้วสำหรับความเป็นไปได้ที่ปีกชาวฝรั่งเศสรายนี้จะย้ายออกมาจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกด้วย ส่วนอัปเดตข่าวของเจดอนซานโชจากทางแพทริกเบอร์เกอร์นะครับ เจ้าตัวได้ทวิตความคืบหน้าของดีลเจดอนซานโชเอาไว้ว่าแมนยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอล่าสุดสำหรับดีลของเจดอนซานโชไว้ที่ประมาณ แปดสิบห้า ล้านยูโร รวมโบนัสไปแล้ว แต่ทว่าดอร์ทมุนด์ต้องการอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งตัวเลขดังกล่าวนี้ก็ตรงกับที่ลอรี่วิทเวลนักข่าวคนดังจากเดอะแอตแลนติกได้รายงานไปเมื่อช่วงวานนี้นะครับ ส่วนอัปเดตจากทางฟาบริซิโอโรมาโนเกี่ยวกับข่าวของเจดอนซานโชนะครับ ทางโรมาโนได้ทวิตไว้ว่าณตอนนี้แมนยูไนเต็ดยังคงทำงานอย่างหนักเกี่ยวกับข้อตกลง สัญญาของเจดอนซานโชกับทางดอร์ทมุนด์แต่สำหรับตอนนี้ทีมซื้อขายของแมนยูไนเต็ดก็ยังโฟกัสไปกับการตามล่าเซนเตอร์แบ็กรายใหม่ เข้ามาเสริมทัพเช่นกันในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งชื่อของราฟาเอล วารานกองหลังของเรอัลมาดริดเป็นรายชื่อลำดับแรกๆที่แมนยูไนเต็ดต้องการที่จะดึงตัวเข้ามาร่วมทีม เรามาต่อที่ข่าวของ บี บี ซี กันบ้างครับ โดยทางสื่อยักษ์อย่าง บี บี ซี ระบุว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดเริ่มถกเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับปอล ป็อกบาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งณตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเจรจากับมิโนเรโอราเอเย่นตัวแสบของป็อกบานั่นเอง ส่วนข่าวสุดท้ายของรอบเช้าวันนี้นะครับ ดิแลนติกสื่อดังของอังกฤษออกมาระบุว่าสตีฟ บรูซซึ่งเป็นอดีตเด็กเก่าของทัพปีศาจแดงและปัจจุบันเป็นกุนซือของนิวคาสเซิลเตรียมดึง สาม นักเตะจากทัพปีศาจแดงไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งประกอบไปด้วยฟิลโจนที่คาดว่าน่าจะเป็นการซื้อขาด ส่วนอีก สอง รายจะเป็นอักเซลตอนเซเบ้กับเบดอนวิลเลียมส์ที่จะเป็นในรูปแบบสัญญายืมตัวหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม